สวัสดีค่ะ อยู่กับเกมยิงปลาตกปลามหาเทพค่าย เอฟ ซี ฟ้าฉายนะคะทุกคนนะคะวันนี้นะคะพกทุนมาที่ แปดร้อย บาทนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปห้องอ่ะห้องแรกนะคะทุกคนค่ะ bet ขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะอ่ะเดี๋ยวจะไปที่ bet สามก่อนเลยแล้วกันทุกคนค่ะ ล็อกเป้าไปเหมือนเดิมค่ะ อยากได้ตัวไหนกดไปเลยจ้า มากุ้งล็อบสเตอร์ของเรา โอ้โห ปูกล้ามโตมา หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยทุกคน อ้าว มาอีกหนึ่งตัวค่ะ ได้มาสองตัว ตัวที่สามได้ไหม เกมยิงปลาตกปลามหาเทพอยู่ค่าย เอฟ ซี ฟ้าชายนะคะทุกคนนะคะ ใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามนะคะ น้องจะทิ้งลิงก์ปักหมุดไว้ให้ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ สอบถามน้องแอดมินได้เลยค่ะ มาค่ะ ปลาม้าโพนี่ค่ะ ปลาโพนี่ โอ้โห เงียบเลยค่ะ ทุนหายกำไรหดตอนนี้ มาค่ะราชาลิงมา เอา เอาได้อุ้ยปลาหมวกกันน็อกเก้าสิบเลยอะทุกคน ปลาตัวเนี้ย โอ้กระสุนฟรีก็ไม่ได้ทุกคน มาราชาลิง โอ้ยสี่ห้าสวยงามจ้า ขึ้นมาเก้าร้อยทุกคน เกือบไม่รอด มา ราชาลิงกันต่อ คอนทานอสมา โอ้โห เอาคูณสี่ไปจ้า ห้าร้อยห้าสิบคูณสี่ทุกคน หกร้อยเออ ขึ้นมาพันสาม คุณตีฉันมาฉลามมา อ่ะ ขยับเบสก่อนเลยแล้วกันทุกคน ขอไปเบสห้าก่อนเลยค่ะ โอ้คุณตีฉันมีสี่ร้อยทุกคน ฉลามมาสี่ร้อยกุ้งล็อบเตอร์มา โอ้โห ไม่ได้กุ้ง เอาตัวสองร้อยเลยทุกคน มาหากระสุนฟรีหน่อย เอาได้มาแล้วค่ะ สี่สิบนัด สี่สิบกระสุนทุกคน ไปค่ะ ที่ม้าปู เอ้า ปลาโลมาโพนี่ทุกคน เอาได้กุ้งมาสองห้าทุกคนค่ะ เอาได้ล็อบเตอร์มาอีกสองร้อยโอ้โห สองพันห้าทุกคนตอนนี้สวยงามมาก ยังไม่ได้เปิดหีบสมบัติเลย ปลาฉลามมา เบ็ดห้า โอ้โห คอนทานอสก็ยังไม่ได้เลยทุกคน โอ้โห อ้าว ได้รางวัลหีบสมบัติมาค่ะ หมายเลขสุดท้ายไป อือหือ สี่ร้อย สวยงามเงินฟรีมา สี่ร้อย ค่ะ ขึ้นมา สองพันห้าร้อยหกสิบ ทุกคน มาหีบสมบัติมาอีกสิ อ้าว หีบสมบัติรอบที่สอง หมายเลขหนึ่งไป โอ้โห ได้ สี่ร้อย อีกแล้วทุกคน หลักพันไม่เอา โอ้โห ขึ้นมา สองพันแปด จ้า มา ปลาโพนี่มา ปลาโลมาสีชมพูนะคะทุกคนค่ะ ราชาลิงได้แค่มาแค่รอบเดียวเอง อ้าว มาห้าร้อยจ้าราชาลิง วันนี้ถือว่าเล่นง่ายทุกคน ปกติเกมยิงปลาลิงเนี่ยคือแบบสำหรับเราเราคิดว่ามันเล่นยากกว่าจะแตกแต่ละตัว แต่วันนี้ถือว่าเล่นง่ายอยู่นะคะ เอามาอีกห้าร้อยขึ้นมา สามพันสองร้อย ทุกคน กำไรก็เยอะอยู่นะกับทุนแปดร้อยนะ โอ้โห ฉลามมาอีกสี่ร้อย เอาราชาลิงมาอีกเจ็ดห้า อ่ะ ได้กระสุนฟรีมาสี่สิบนัดทุกคน ไป โป่งโป่งปังปังที่ปลาหมวกกันน็อกมาหนึ่งร้อยห้าสิบ กุ้งล็อบสเตอร์ มีแต่ปลาตัวเล็กตัวน้อยออกมาเลยอะ เหมือนจะเปลี่ยนด่านเลยทุกคน อือหือ ไปต่อที่ปลาฉลาม มารางวัลหีบสมบัติ มาปลาโพนี่มาค่ะทุกคน โอ้ยสี่ร้อยปลาฉลามทุกคนค่ะ มาอีกสักนิด ขอกำไรอีกสักนิดหน่อย อ่ะ ก็ปลาโลมาสีชมพูแตกรอบนี้ อุ้ยเบ็ดเจ็ดแล้วนะทุกคน โอ้โห เอาสวยงามค่ะ ห้าพัน ทุกคนค่ะ กับทุนแปดร้อยนะคะ ได้กำไรมา ห้าพัน สำหรับวันนี้นะคะ น้องต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามก็ลิงก์ปักหมุดมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีจ้า